ค่ะพบกับช่องยายวรรณ ชาแนลอีกแล้วนะคะมื้อนี้ยายวรรณสิพามาอัปเดตหลังจากที่ปล่อยหอยได้1อาทิตย์แล้วนะคะ ว่ามันเป็นยังไงนี่ค่ะ อันนี้เป็นไข่หอยเชอรี่นะคะมาปล่อยว่าสี่หน่วย มันเลยได้ออกเลยนะวันนี้หอยขมเขานะคะเบิ่งหอยขม นี่ค่ะหอยขมออกลูกเห็นบ่คะ นี่ค่ะลูกหอยขม นี่ค่ะ ลูกออก หลายอยู่ด้วยค่ะเห็นไหมคะเดี๋ยวด้วยค่ะ เดี๋ยววันที่ไทยอยู่ นี่ค่ะ ลูกหอยขมนะคะ หลังจากที่เราปล่อยเป็นหอยที่ ซื้อมาจากตลาดนะคะนี่ก็แมนนะคะเนี่ยน้อยๆนี่ค่ะ ไหนล่ะมือยายบ้านบาง เห็นบอกค่ะ เดี๋ยวนะคะหลายอยู่เลยเนี่ย นี่ค่ะ ยายบ้านอันเอาทางมะพร้าวใส่ นี่ค่ะ นี่เยอะอยู่นะคะนี่มือหนึ่งยายบ้านสิเอาทางมะพร้าวออกนะคะพอเห็นเขาจะว่า ทางมะพร้าวเขาเลี้ยงแบบน้ำใสมันเช็ดให้เอ็ม มันเช็ดให้น้ำ เฮาเสียไว้ว่าสั่นมันเน่านะคะเกิดจากกันเน่า เดี๋ยววันนี้มันทันได้ให้หัวอาหารอย่างทุกอย่างเลยนะคะนี่ เดี๋ยวนี้วันจะเอาออก
แม่ เลี้ยงอะไร
หอยวันนี้ไม่ไปโรงเรียนเหรอ ฮะ ทำไมล่ะ เอาไหนว่าจะไปกินนะนั่นโอนเงินให้ได้ไปกินไหมล่ะ เดี๋ยววันเก็บออกก่อนนะคะเพราะว่า นี่ไข่หอยข้างบ้าน นี่นะคะเอื้อน นี่ค่ะ นี่เอื้อนเก็บออกก่อน เพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันเน่าเพราะว่าน้ำมันก็เริ่มติด กุญแจมอเตอร์ไซค์ เขาบอกถ้าเลี้ยงน้ำใสต้องเอาห้างมะพร้าวออกมันสิเน่า หายใส่แต่จอกกับแหนว่าซั่น นี่นะคะ โอ้ยลุงเดี๋ยวเก็บออกนะคะเนี่ย นี่เพื่อจะเอาก้านมันออก ในวันจะเก็บบักหอยออก นี่เหมือนกับแม่นะคะนี่เห็นไหม เดี๋ยวนะ เห็นไหมคะ ลูกหอย เราดู กัน เก็บออกนะคะ เดี๋ยวเบิ่งทางนอกก็ได้นะคะ นี่ โอ้ย นี่หน่อยนึง เก็บออกก่อน เดี๋ยวห้ามข้าวทิ่มนะคะ เพื่อมาบ่ให้น้ำมันเสีย มันหลายอยู่ตัวนี้เนาะ เดี๋ยววันก็นึกว่ามันบ่หลาย ปล่อยลงประมาณ ในบ่อนี่นะคะ เดี๋ยววันปล่อยลงประมาณสอง บ่ได้สั่งเป็นกิโลนะคะ เพราะว่าซื้อมาเป็นถุง ถุงละ 20 บาทนะคะ ที่ไทบ้านเขาจะไปเก็บมา หน่วยก็บ่ใหญ่ปานใด เดี๋ยววันสิเอาผักอันนี้ใส่แทน อันเดียวเด้อค่ะ นี่ให้เบิ่งอันนี้ นี่น้ำเย็นดีดี นี่ค่ะ นี่เห็นปะ นี่ค่ะ หอยเชอรี่นะคะ นี่ เดี๋ยวเราสิไปซื้อกัน ซื้อมาอีกอยู่ ไปซื้อพันธุ์มันอยู่ฟาร์มเขาเจ้านะคะ ซื้อพันธุ์อยู่ฟาร์มเขาเจ้ามา มาลงเพิ่มอีกแล้วก็สิไปซื้อท่อนะคะ ซื้อท่อ ว่ามันดูหอยอย่างไร อาจจะหอยขมแล้วเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้อาจจะถ่ายนั่นนี่นะ เพราะเทิงเลือกหอยนะคะ แล้วอันมีผู้จับกล้องให้ค่ะ นี่ค่ะ บ่รู้ว่ามันสิมีผลกระทบหยังบ่ เพราะยายวันก็บ่เคยเลี้ยงนะคะ ประสบการณ์เลี้ยงครั้งแรก แต่ที่นี่พอดี ย่านน้ำมันเสีย อัน มันคือว่าแล้วเนาะ เบิ่งหลากหลายอยู่ หลากหลายคนให้ความรู้เนาะ แต่ว่าให้เอาในโรงมันนี่ หอยยายวันมันเริ่ม มันมีหน่วยตายนะคะ ยายวันก็เลย ย่านมันตายเพิ่ม ยายวันก็เลยเบิ่งในอีกคลิปหนึ่งเพิ่นบอกว่าบ่ให้เอาทางมะพร้าวนะคะ เพราะว่ามันจะเฮ็ดให้น้ำเสีย เพราะน้ำสิเน่า นี่นึงไปละ เห็นบ่คะ นี่ค่ะ เขาจะเอาไม้มาใส่แทน แต่ว่าเลี้ยงแบบบ่ใส่ดินนะคะเนี่ย โอ้โห ลูกมัน นี่ค่ะ นี่ค่ะ เก็บออก นี่ค่ะ เห็นปะ ไม่รู้ เก็บออกเลย เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งในกะละมังนะคะ ที่ยายวันเลี้ยงไว้ในกะละมังก็จะมีอีกนะคะ ในกะละมังนี่ก็จะออกแล้วนะคะ นี่ ดูนี่ค่ะ นี่ค่ะ มันออกลูกแล้วนะคะนี่ นี่ค่ะ เห็นปะคะ นี่ นี่ น้อยๆ นี่ค่ะ มันก็ออกลูกคือกัน ป๊าด ดูว่านี่บ้านเอา อันนี้มันตกลงมันตาย โอ้ มันอยู่ในนี่ มันจะตายแล้วนะ ตายก็ตายไป มาค่ะเนาะ ยายวันดูเท่าบริการหรือเบิ่งไหมค่ะ เบิ่งนะ เต็มนี่ อันนี้นะ น่าจะตายแล้ว หอยหน่อย ยังบ่ทันได้เอาหัวอาหารให้กินเลยนะคะเนี่ย คือเลี้ยงตามธรรมชาติเลยนะคะเนี่ย น้ำเริ่มเดี๋ยวไม่กินแล้วค่ะ นี่ค่ะ มันออกลูก นี่ค่ะ ลูกมัน นี่ค่ะ น้ำมันเริ่มเหม็นแล้ว นี่ค่ะลูก เห็นบ่คะ ลูกมัน ลูกหอยนะคะนี่ เยอะอยู่เลยนะ หอยขม มันเกาะ ตัว แล้วสิเอาออกนะคะ เพราะว่าแต่มันตาย นี่ค่ะเบิ่งหอยตัวนี้มันออกลูกแล้วค่ะนี่ ใช่เลย สิให้เบิ่งเลย นี่บ่ค่ะ นี่ ลูกมัน ลูกนะ นี่ค่ะ เก็บออกก่อน ก่อนที่มันจะตาย มันก็ตาย ใช่ว่ามาเบิ่งมันก็ตายหมดละตัวพุ้นละค่ะ หอยนี่ ตัวสองตัว เพราะว่าเบิ่งคลิปที่แล้วเขาว่าให้ใส่ทางมะพร้าว บัดนี้ สังเกตเบิ่งบักหอยเฮานะคะ มันตายหมดละหน่วย ก็เลยเขาว่า อันนี้ทางมะพร้าว ดูเบิ่งค่ะ ลูกมัน เดี๋ยวนะ นี่ค่ะ ยายวันก็ขอโทษด้วยค่ะ ถ้าถ่ายคลิปนี้บ่ดี เพราะว่าเทิงถ่ายเทิงอันเลือกหอยออกนะคะ มันมีผูมา นี่ค่ะ เหม็น น้ำเหม็น มาเจ้า ยายวันสิทันบ่เนาะ ถ่ายน้ำนี่ สิบ่ตายก่อนบ่เนาะ เพราะว่ายายวันมีธุระอย่างอื่นอยู่นะคะ อันนี้ อันหอยนี่ก็เลี้ยงไว้เพื่อการเรียนรู้แล้วก็เพื่อไปกินเนาะค่ะเนาะ ค่ะ มันติด มันเหม็นเลยค่ะ น้ำเหม็นมากคักเลยเอานะคะเนาะ เบิ่งค่ะ มันตาย นี่ นี่ ตาย นี่ค่ะ หน่วยหนึ่ง นี่ ตาย มันขาดตู้เย็นบ่ นี่ ตามหน่วยแล้ว นี่ก็น่าจะตาย นี่ค่ะ เดี๋ยวจะให้เบิ่ง มันขึ้นมาจับอยู่สิ เขาจะว่ามันขาดออกซิเจนในการหายใจบ่ นี่ค่ะ น้ำเริ่มเหม็นแล้วค่ะ เดี๋ยวยายวันต้องไปเปลี่ยนน้ำ เดี๋ยว สำหรับคลิปนี้นะคะ คลิปอัปเดตหอยนะคะ ยายวันมือใหม่หัดเลี้ยงนะคะ ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์นะคะ คอมเมนต์บอกยายวันแหน่ว่าเฮ็ดจั่งใดหอยนี่ เลี้ยงจั่งใดหอยมันจั่งสิใหญ่ มันก็สิใหญ่อยู่ แต่ว่าจั่งใดมันจั่งสิบ่ตาย นี่ นี่ มันตายมื้อนี้สี่ตัวนะคะ หอยนะ มันเป็นนำยายวันอัน เอาน้ำใส่ เอาอันเอียงก็เขาว่า ห้ามเอาเผาใส่เพราะ ห้ามเผามะนาวเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ ช่องยายวรรณ ชาแนลค่ะ เดี๋ยวยายวันจะอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนะคะ ว่าหลังจากที่ยายวันเอากิ่งอันนี้ออกแล้ว มันสีเป็นอะไรยายวันสิเปลี่ยนน้ำนะคะ เปลี่ยนน้ำนั่นนะค่ะ สวัสดีค่ะ